สวัสดีครับคนรักชวนชมนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาดูแลต้นชวนชมของเรานะครับ เรามาสังเกตอาการที่ต้นชวนชมของเราเนี่ยแสดงออกมาโดยจาก ลำต้นก็ดีนะครับ จากใบก็ดีนะครับ แต่หลักๆแล้วเนี่ยชวนชมของเราเนี่ยมันจะแสดงอาการออกมาจากใบนะครับ ที่เวลาชวนชมของเราเนี่ยขาดสารอาหารหรือขาดแดดหรือว่าน้ำเยอะเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับ คือแร่ธาตุในดินเนี่ยมันก็จะมีหลายตัวนะครับที่เหมาะสมกับชวนชมของเรานะครับ อันดับแรกเลยเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ในภายในใบของเราเนี่ยที่เราพบเจอกันได้หลายแบบได้หลายอย่างเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ บางคนก็เจอลักษณะที่ว่าใบเหี่ยวใบแห้งนะครับ แห้งแต่ไม่ร่วงนะครับ แล้วก็จะมีประเภทที่ใบหงิกงอนะครับ ไม่เป็นไปตามธรรมชาติของใบชวนชมที่ควรจะเป็นนะครับ หรือบางคนก็อาจจะมีเรื่องของใบจุดใบอะไรพวกนี้นะครับ หรือนะครับอาจจะเป็นที่ ช่อดอกนะครับกำลังแทงช่อดอกออกมา แต่ว่ามันเหี่ยวและบิดงอแล้วก็มี ไม่บานแล้วก็ร่วงก่อนก็มีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ แร่ธาตุอะไรบ้างที่ต้นไม้ของเราต้องการนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นแคลเซียมนะครับที่มันขาดไปนะครับ แคลเซียมตัวนี้นะครับ มันจะแสดงออกจากใบของเราก็คือ มันจะทำให้ใบอ่อนนะครับ ใบอ่อนเนี่ยจะอยู่ในส่วนของช่วงปลายๆนะครับ ใบอ่อนสีจะซีดแล้วเริ่มไม่แห้งนะครับ แห้งจากตรงปลายใบเข้ามานะครับ สุดท้ายก็จะแห้งนะครับ แห้งตายนะ ใบตายนะ แต่ต้นยังไม่ตายนะครับนะมันก็จะแห้งตายแล้วก็ร่วงแล้วก็ใบใหม่ก็จะออกมานะครับ ลักษณะนี้ก็คือขาดแคลเซียมนะครับนะอันดับต่อมาก็คือธาตุเหล็กนะครับ ขาดธาตุเหล็ก คืออาการก็จะคล้ายๆกับขาดแมกนีเซียมนะครับ ใบจะซีดเหลืองไม่มีแสดง อาการใบจุดนะครับ หรือนะแต่จะมีเฉพาะเส้นใบที่แสดงนะครับ นะก็จะมีทองแดงนะครับ ใบซีดออกชมพูบริเวณระหว่าง เส้น ใบก้านใบข้างในนะครับ มันจะเหี่ยวแห้งแล้วก็ร่วงไปนะครับ โมลิบดีนัมนะครับโมลิบดีนัมเนี่ยมันเป็นสารอาหารที่แบบว่ามันเป็นธาตุอาหารรองนะ หาได้ในดินทั่วไปนะครับ แต่ว่าบางทีมันไม่เพียงพอนะครับ ตัวนี้ใบมันจะซีดนะครับ จากสีเขียวอาจจะออกมาเหลือง หรือออกจะเป็นโทนออกขาวไปเลยนะครับ มันซีดนะครับ เส้นใบจะขาวมีอาการแสดงใบเป็นจุดๆด้วยนะครับ เหมือนว่าเหมือนมันขาดสารอาหารนั่นแหละนะครับเนาะต่อไปก็เป็นตัวโพแทสเซียมนะครับ โพแทสเซียมเนี่ยคือเป็นธาตุอาหารหลักเลยนะครับนะ NPK ของเรานะครับโพแทสเซียมเนี่ยมันจะแสดงออกที่ใบนะครับใบจะแห้งเข้ามาจากขอบใบนะครับแต่แคลเซียมข้างบนเนี่ยก็คือแห้งจากปลายใบเข้ามานะแต่อันนี้แห้งจากขอบใบเนี่ยจะเป็นของโพแทสเซียมนะรูปคล้ายๆกับตัว V คว่ำอยู่นะใบจะซีดเหลืองแล้วก็จะแห้งจากขอบใบเข้ามานะครับแล้วก็ไนโตรเจนนะครับธาตุต่อไปที่ต้นไม้มันขาดก็คือไนโตรเจนไนโตรเจนนี่คือเป็นตัวธาตุอาหารหลักเหมือนกันนะครับ NPK ของเราเป็น N ตัวแรกนะครับสำหรับ การเจริญเติบโตนะครับต้นไม้เนี่ยมันจะหยุดการเจริญเติบโตใบซีดเหลืองจากปลายใบเข้ามาขายตัว V หงายตัว V หงาย V หงาย V คว่ำเราก็ดูกันอีกทีหนึ่งนะก็คือว่าตัว N ตัว K เนี่ย เป็นธาตุอาหารหลักตัว N ในไนโตรเจนช่วยในการเจริญเติบโตของต้นไม้แต่ถ้าเกิดว่ามันขาดเนี่ยต้นไม้ของเราจะ การเจริญเติบโตจะชะงักลงแล้วก็แคระแกรนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวโบรอนนะครับโบรอนเนี่ยจะอยู่ตัว ข้างบนเหมือนกันนะเป็นส่วนของปลายยอดนะครับ แตกตาดอกตาใบนะเปลี่ยนสีนะเกิดการหลุดร่วงนะครับคือตรงเนี้ย อาจจะเกี่ยวเนื่องด้วยว่าธาตุโบรอนเนี่ยที่อยู่ในดินที่เป็นตัวเสริมของเราเนี่ย มันมีน้อยมันไม่พอมันเลยส่งผลให้ช่อดอกของเราที่มันออกมาเนี่ย มันร่วงก่อนนะครับก็คือขั้วมันจะไม่เหนียวนะครับขั้วไม่เหนียวแล้วก็การเจริญเติบโตไม่ต่อเนื่องมันทำให้ช่อดอกหลุดร่วงก่อนนะครับแล้วก็จะเป็นตัวต่อไปก็คือซัลเฟอร์นะครับซัลเฟอร์นี่คือสีของใบจะเป็นสีเหลืองเลยนะครับสีเหลืองโปร่งแสงเหลืองทั้งใบนะไม่มีอาการใบจุดที่เห็นนะครับคือจะเหลืองเหลืองซีดๆเหมือนมันจะเหี่ยวแต่ไม่เชิงเหี่ยวนะต่อไปก็จะเป็นแมงกานีส สีของใบซีดแต่เส้นสีเขียวเข้มอะไรเงี้ยต่อไปก็จะเป็นสังกะสีเนี่ยมันจะมีไล่ลักษณะของใบมาเรื่อยๆนะครับ แมกนีเซียมนะครับที่อาการก็จะเหมือนกับธาตุเหล็กนะครับที่คล้ายกับขาดธาตุเหล็กคือใบจะซีดมากนะ ใบออกจะไม่เขียวออกจะเหลืองก็ไม่เหลืองทั้งที่เป็นใบแก่แต่ก็มีความ สีของ ใบเนี่ยจะเหมือนกับใบอ่อนนะครับแต่จริงๆนะเป็นใบแก่แล้วนะครับ นะแล้วก็ตัวต่อไปคือฟอสฟอรัสนะครับฟอสฟอรัสเนี่ยใบจะสั้นมีสีเขียวเข้มนะใบมันสั้นนะ ขาดฟอสฟอรัสคือใบมันสั้นจริงๆเนี่ยใบชวนชมของเราเนี่ยมันควรจะยาวสม่ำเสมอกันใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าขาดไอตัวฟอสฟอรัสเนี่ย ใบมันจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลหรือสีดำคือสีเข้มมันจะสีเข้มขึ้นนะฮะสีเข้มขึ้นใต้ใบจะแสดงอาการออกสีคล้ายๆทองแดงหรือสีม่วงคือใต้ใบจะเปลี่ยนสีนะใบก็จะไม่ยาวเหมือนเดิมนะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยธาตุอาหารที่เรากล่าวมาเนี่ยมันมีมากมายหลายอย่างเลยมีทั้งทองแดงมีทั้งโมลิบดีนัมมีทั้งสังกะสีมีทั้งแมกนีเซียมนะครับแต่หลักๆแล้วธาตุอาหารของต้นไม้ที่เราต้องการอยู่เนี่ยจะเป็น NPK นะครับ NPK N ก็คือไนโตรเจนนะช่วยในการเจริญเติบโต P ก็คือฟอสฟอรัสเนี่ยช่วยในการสังเคราะห์แสงเกี่ยวกับพวกรากพวกใบบำรุงลำต้นสักหน่อยไอ้พวกนี้ฟอสฟอรัสนะครับแล้วก็โพแทสเซียมเนี่ยจะไปช่วยในเรื่องของดอกนะครับให้ดอกใหญ่ให้ดอกสีสดนะครับอย่างนี้ก็คือถ้าเป็นไม้ผลก็คือจะให้ รสชาติของ ผลไม้เหล่านั้นเนี่ยรสชาติที่หวานเวลาสุกมานะครับเนี่ยก็คือของโพแทสเซียมนะครับแต่หลักๆแล้วที่เราเจอนะครับชวนชมที่เราเจอเนี่ย ที่มักพบปัญหาคือ 1 ปลายใบแห้ง 2 ก็คือ ช่อดอกยังไม่ดอกยังไม่บานแต่ว่าร่วงไปก่อนแล้วนะครับที่เราเจอนะครับใบแห้งเนี่ยอาจจะขาดแคลเซียมนะครับคือแคลเซียมกับโบรอนเนี่ยมันจะมาช่วยเสริมในช่วงของปลายใบนะครับที่เราเห็นปลายใบมันแห้งมันเหี่ยวนะครับแล้วก็บางทีก็เฮ้ยใบอื่นก็ยังปกติอยู่รากและก็ลำต้นเนี่ยยังปกติอยู่นะครับแต่เผอิญว่าตัวอันนี้ของเขาเนี่ย ตัวปลายใบตัวปลายช่อของมันเนี่ยนะครับที่ของผมก็มีอยู่ต้นหนึ่งลักษณะเป็นอย่างนี้เลยนะครับก็คือเป็นต้นขึ้นมาเป็นกิ่งขึ้นมาแต่ก็ปลายใบเนี่ยร่วงปลายใบไม่ร่วงนะครับปลายใบไม่ร่วงแต่มันเหี่ยวเหี่ยวแล้วก็ยังติดขั้วดอกขั้ว ใบมันเนี่ยยังแน่นติดอยู่กับต้นอยู่นะครับก็ไปเด็ดๆออกมันก็ยังเหนียวอยู่นะครับช่อดอกที่เตรียมจะบานก็กลายเป็นว่าเริ่มงอแล้วก็บางอันก็เริ่มมีลักษณะของ สีดำๆตรงปลายนะครับตรงปลายช่อดอกตรงปลายกลีบดอกของเขาเนี่ยที่ยังไม่บานนะยังตุมๆอยู่เนี่ยมันจะเริ่มไหม้นะครับอาการนี้ ชี้ชัดเลยว่าน่าจะขาดแคลเซียมกับโบรอนนะครับเราก็สามารถที่จะหาซื้อสารอาหารเสริมมาใส่ได้นะครับหรือบางทีบางคนก็อาจจะ1งดน้ำลงสักหน่อยนะครับอาจจะน้ำเยอะไปได้แดดน้อยแต่ได้น้ำเยอะมันก็เลยส่งผลมาอย่างนี้นะครับก็ ดูแลกันตามอาการนะครับส่วนที่ของผมใช้ ในการที่จะเสริมแคลเซียมนะครับก็อาจจะมีเปลือกไข่นะครับเปลือกไข่นี่มันจะมีแคลเซียมในตัวเปลือกไข่อยู่เราก็สามารถที่จะบดให้เป็นผงเป็นเกล็ดเล็กๆแล้วก็ไปโรยหน้ากระถางนะครับให้ตัวสารอาหารแคลเซียมเนี่ยมันซึมลงในดินเวลาเรารดน้ำนะครับนะแล้วก็เวลารดน้ำชวนชมนะเราก็ช่วงนี้นะถึงแม้มันจะเป็นหน้าร้อนก็จริงนะครับแต่น้ำก็ต้องไม่ขาดนะแล้วก็ต้องไม่เยอะเกินไปนะครับ ถ้าเกิดว่า น้ำมันเยอะเกินไปมันก็อาจจะมีอาการรากเน่ารากตันนะครับรากตันเนี่ยก็คือมันไม่หาอาหารแล้วก็มันจะตายแล้วก็อาจจะส่งผลให้อาการเน่าเนี่ยดันขึ้นมาหารากเส้นใหญ่ก็ได้นะครับนะแล้วก็ แคลเซียมที่เราหาได้เนี่ยก็ สามารถที่จะมาบำรุงดอกมาบำรุงใบได้อีกอย่างหนึ่งนะครับก็จากเปลือกไข่นี่นะครับ ครับสำหรับคนรักชวนชมนะครับก็มาแนะนำวิธีการที่จะเพิ่มแคลเซียมนะครับแบบคลิปนี้นะครับเพิ่มแคลเซียมให้กับต้นไม้ของเรานะครับลดอาการใบแห้งใบเหี่ยวแล้วก็มาบำรุงช่อดอกให้ช่อดอกเหนียว แล้วก็ติดดอกได้ดีดอกบานแล้วก็ไม่ร่วงง่ายนะครับ ครับสำหรับคนรักชวนชมสำหรับคลิปนี้ก็มีแนวทาง วิธีการในการที่จะใช้ของภายในบ้านนี่แหละครับมาดูแลรักษาต้นไม้ของเรานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปหน้ามีอะไรมาแนะนำกันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe กันไว้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับเพื่อให้กำลังใจกับคนรักชวนชมด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ต้องขอตัวลาแล้วครับสวัสดีครับ